อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 นะคะ โอ้โห หนูตามรอกเบส ยอดนิยมขวัญใจมวลมหาประชาชนมาให้แล้วนะคะ รอก ที่ เหมือน กับ Abu 6500 ที่สุดณตอนนี้นะคะ งาน high-end top class นะคะ แต่ไม่ต้องไปเสียเงินถึงตัวละ 7,000 นะคะ มาเล่นเจ้าตัวนี้ได้เลยนะ กับเจ้ารอกเบส สายหน้าดินคลาสสิกนะคะ สายหน้าดินเนี่ย ใส่กับพวกคันแนว ต่อกลางก็ได้ คัน jig ก็มีลูกค้าหนูเขาไปใส่กับเพนเฟียสนะคะ แล้วก็เพนเฟียสที่ต่อโคนนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่อ่ะจะขายดีเป็นพวกสายหน้าดิน เอาเป็นสี limited มาให้เลยนะคะ กับเจ้า Tamiya TA 6500 นะคะ Pro มีเฉพาะหมุนขวานะคะ เป็นเบอร์ยอดนิยมนะคะ ซึ่งเหมือนกับ US 6500 เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนั้นอยู่เกือบ 8,000 บาทนะคะหน่วงคู่แขนแต่งนะคะ แขนกว้าง ลูกปืน6+1 สแตนเลสนะคะ ลูกปืนสแตนเลสนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบโอ้โหแบบไม่ลื่นนะคะ หายห่วงเลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้นะคะหนูบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยออกมาได้มาปีละครั้งนะ น่าจะนะ เพราะว่าหมดรอบนึงก็รอกันข้ามปีนะคะ กับเจ้ารอบนี้นะ ได้สีพิเศษมาเลยนะคะ เป็นสี limited นะคะ สั่งยากมากๆ สองสีขายดี ใครอยากได้ทรงสปอร์ตหน่อยนะคะ สีสปอร์ตก็ดำแดงนะคะ ซึ่งเป็นสี limited ของ R เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้เรียบหรูดูแพงนะคะ นี่ สีดำทองนะคะ โคตรหล่อ ตาสัญลักษณ์ปุ๊บนะ กิ๊กเสียงรุ่นใหม่นะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นปี 2021 เนี่ย กิ๊กเสียงเขาเป็นกิ๊กเสียงรุ่นใหม่นะคะ หนาขึ้น นะไม่ค่อยตกแล้วเหมือนรอบแรกๆนะคะ แต่มันก็ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ เสียงลั่นอยู่ เสียงลั่นอยู่ สายหน้าดินหายห่วงนะคะ จุสายกันแบบสะใจนะคะ นี่เวลาเรากด free spool ก็ตรงนี้นะคะ โอ้เสียงดีมากนะคะ แขนแต่งเหมือนอาบูนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ6ลูกปืนสแตนเลสบวก1นะคะอ้อว่าจะไม่บอก ดูดเสียงแทบไม่ทันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ อ้าว ตัวเกียร์นะคะ เป็นสแตนเลสเห็นไหมคะนี่ทนทานแน่นอนนะคะ หน่วงเป็นหน่วงคู่นะคะ มือใหม่ตีง่ายแน่นอน ใครที่มองหารอกเบสตัวแรกๆเริ่มต้นนะคะ และอยากเล่นแบบราคาแบบน่ารักนิดนึงนะคะ หนูแนะนำเจ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งถามใครก็ถ้าคนตกปลาเนี่ยไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าล็อตเนี้ยบอกเลยว่าได้สี limited มา มันค่อนข้างจะแบบ เรียบหรูดูแพงดูดีมากนะคะ ดูดีมาก หนูก็เลยไม่รู้จะเชียร์สีไหนเลย เพราะว่าดำแดงก็หล่อนะคะดำทองก็โคตรหรูดูสีดิ โอ้โห วางแล้วมันแบบ วางแล้วแบบชุดอุปกรณ์เรานี่หรูขึ้นมาทันทีนะคะนี่ขออนุญาตใช้มือเปล่าแตะเลยนะคะ อยากจะใส่ถุงมือรีวิวมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าใส่ถุงมือรีวิวนี่เจ้าตัวนี้นี่ ถือขึ้นมานี่น่าจะแบบเหมือน 7-8 พันนะ รอบเกียร์ 5.3 ต่อ 1 นะคะ 6 ลูกปืนสแตนเลสบวก 1 นะคะใส่สาย N 20 ปอนด์ได้ 190 เมตรนะคะก็เหมาะสำหรับสายหน้าดินนี่แหละค่ะ นี่โอ้โหเสียงลั่นๆเหมือนแต่งมาให้แล้วนะคะราคาไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้ารีวิวโดยร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 ยังไงก็ต้องราคาโปรโมชั่นเดิมๆนะคะนี่ สวยจริงๆอ่ะ ให้ทายนะคะให้ทายเลยนะว่าเฟืองสแตนเลสนะคะแล้วก็ลูกปืนสแตนเลส6+1 ตลับนะคะดูกล่องซะก่อน กล่องก็แบบเป๊ะนะคะแต่ไม่ได้เหมือนแค่กล่องนะคะอันนี้เหมือนทั้งภายในแล้วก็ประสิทธิภาพของสเปคของแท้นะคะ ก็มันก็มีตัวก๊อปที่มันแบบเหมือนเฉพาะกล่องนะคะแต่ข้างในเนี่ยคือข้างในหมายถึงเรื่องลูกปืนเกรดของลูกปืนนะคะกับเฟืองเนี่ยมันไม่ได้นะคะก็เราก็ไม่เอามาขายนะคะเจ้าตัวนี้นะคะ นี่สแตนเลสเกียร์แน่นอนสแตนเลสแบริ่ง6+1นะคะแล้วก็รอบเกียร์ 5.3 ต่อ 1นะคะ power handle นะคะ แขนแต่งมาให้แล้วก็คือมือหมุนเนี่ยเขาแต่งมาให้แล้วนะคะถ้าเป็นของอาบูเลยเนี่ยแขนมันจะเป็นแขนคู่แล้วมันสั้นนะคะเวลามันสั้นเนี่ยเวลาเราอัดปลาแล้วเราอยากจะสาวแบบสู้ปลาเนี่ยมันจะทำให้เสียจังหวะนะคะก็คือกินแรงเรานะคะเพราะฉะนั้นเขาทำแขนแต่งมาให้แล้วถ้าเมื่อก่อนซื้อแยกเฉพาะแขนอย่างเดียวก็590 บาทนะคะแต่เจ้านี่ใส่มาให้ครบแล้วนะคะ อ้าว control line นะคะเจ้าตรงนี้นะคะที่หนูบอกไปในตอนแรกนะคะว่าทำมาเป็นสแตนเลสนะคะทนทาน และเขาไม่ค่อยมีช่องว่างนะคะ ถ้าใครมองหารอกสไตล์แบบถ้าเทียบเท่าแบบอ่ะเอางี้ถ้าเทียบเท่าจริงๆมันเทียบเท่าไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเกินไปเยอะนะคะแต่ถ้าใครแบบคิดอยากจะซื้อรอกฝึกตีอย่างอ่ะ ชิมาโน่TR นะคะขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะเพราะว่ามันอยู่ใน rate 2,000 กว่า 2,000 นิดๆแต่มันเป็นรอกแบบ 10-20 ปีที่แล้วนะคะ body กับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สวยนะคะสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะคะหนูแนะนำให้ซื้อตัวนี้ดีกว่านะคะไม่ใช่ว่า TR ไม่ดีนะถ้าใครมีอยู่แล้วมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะหัวเสียหน่อยตรงที่ว่ามันเป็นหน่วงเดียวนะคะแล้วก็มันเป็นรอบรุ่นเก่าแต่พอรุ่นใหม่เนี่ย นี่มันเป็นหน่วงคู่นะคะทำให้ spool เราอ่ะปรับแล้วมัน control อยู่ตรงกลางนะคะไม่มีช่องว่างแบบกึกกักกึกกักนะคะของ spool นะให้เห็นเลยนะคะเก็บงานมันเนี้ยบนะคะ นี่เวลามัน balance spool ดีอะค่ะแล้วก็ทำมางานเกรดดีเนี่ย จากที่หนูรีวิวมาหลายๆคันหลายๆรอกหลายๆตัวนะคะขอบอกเลยว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่ฆ่ารอกหลายตัวนะคะสำหรับรอกเบสนะคะถ้าเก็บงานมาไม่ดีนะคะออกแบบมาแล้วเก็บงานมาไม่ละเอียดเหมือนทามาย่าตัวนี้นะคะ ตรงช่องตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เหลือของขอบ spool คือเป็นร่องเลยนะคะ แล้วพอเวลาเราตีสายหรือว่าเรากอสายมาเต็มปุ๊บ สายมันชอบเข้าไปติดข้างในนะคะ ซึ่งก็จะเจอในรอกแบบ Make in เซินเจิ้นแท้ๆนะคะ ที่แบบ Copy ตัวดังๆมาแล้วแบบ เอาแค่เหมือนนะคะ แต่ว่าภายในมันไม่ได้นะคะ ภายในมันไม่ได้นะ โอเค ออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะ ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าที่ฝึกตีเบสนะคะ รายละเอียดพวกนี้ทางร้านเราก็ดูแลมาให้แล้วนะคะ ว่ามันแบบมันให้มาค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ก็เป็นรายละเอียดที่แบบ บางทีลูกค้าไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลนะคะ ตรงนี้มันก็มีผลต่อความทนทานนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็มีผลใช่ไหมแล้วก็แขนนะคะ ก็มีผลนะคะ เราก็ดูมาให้แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ อ่ะ หนูอ่านสเปคให้อีกทีนึงนะคะ เป็น 6 ลูกปืนสแตนเลสบวก1นะคะ รอบ gear ratio 5.3 ต่อ 1 นะคะ น้ำหนักรอกเพียง 310 กรัมนะคะ ซึ่งเหมือนเป๊ะนะคะ เหมือนเป๊ะนะคะ ใส่ลายนะคะ 0.35 15 ปอนด์ได้ 260 เมตรนะคะ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่เล่นแบบสายเอ็น load 25 ปอนด์ load 15 อย่างเงี้ย ก็ใส่ได้เกือบ200 260 เมตร ก็คือเกือบ 300 เมตรนะคะ นั่นแหละนะคะ เหลือๆก็คือ 25 ปอนด์ load 15 ใส่ได้เกือบ 300 เมตรนะคะ ถ้า 20 ปอนด์0.40 ก็คือน่าเอ็นเต็มนะคะ ได้ 190 เมตร ส่วน 25 ปอนด์เอ็นเต็ม 0.45 ได้ 170 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่ารีบหน่อยนะคะ ผลิตแต่หมุนขวาเท่านั้นนะคะ ที่ได้มาสี limited จะมีแต่ขวาเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นด้านที่ค่ะ คือคนไทยแบบถนัดที่สุดแล้วนะคะ ก็คือถนัดขวากันทั้งนั้นนะคะ เกือบลืมแจ้งราคานะคะ เจ้าตัวนี้ยังได้โปรเดิมนะคะ เหลือ 1,850 บาทนะคะ 1,850 บาทนะคะ แล้วก็ EMS ครั้งละ 50 บาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ตัว ก็ขอโปรเหมาเหมา50 บาทนะคะ ยกเว้นสั่งครบ 5 ตัวเนี่ย หนูขอค่าส่ง EMS เป็น 100 บาทนะคะ ให้ไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะว่าส่วนครั้งที่แล้วนี่ลูกค้าสั่งกันคนหนึ่งก็ 5 ตัว 5 ตัวนะคะ มันถึงได้หมดไว เวลาสั่งเข้ามานะคะ แนะนำให้แจ้งมาเลยนะคะ ว่าเอาสีไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละสีเนี่ยรับรองว่าขายดีทั้งคู่และคนแย่งกันแน่นอนนะคะดำแดงกับดำทองนะคะ 1,850 บาท EMS 50 บาทต่อครั้งนะคะ ผลิตแต่หมุนขวาเท่านั้นนะจ๊ะ มีมาแค่ น่าจะ2สีละ2กล่องเองนะพี่ ก็ประมาณ กี่ตัวนะคะ
30 ตัว
โอ้ สีละ30ตัวเองเหรอ ครั้งที่แล้วสีละ40ยังไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดเลย โอเค แต่ได้มาก่อนช่วงแบบวันเงินเดือนออกพอดีนะ ก็หนูก็รีบลงเลยแล้วกันนะคะ ลูกค้าใส่หน้าดินเนี่ยใส่กับคันแบบ พวกที่มีคันลูมิดคัน Big Fish โอ้โห ถ้า Big Fish นะคะ นี่ ดำทองแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่เก็บคันอีเล็กต้านะคะอีเล็กต้านะคะดำแดงนะคะ แนะนำให้เก็บดำแดงนะคะ มันก็จะประกบคู่กับคันเบ็ดของเราแล้วเข้ากันแล้วหล่อขึ้นมากนะคะหนูไม่รู้จะเชียร์สีไหนเลยเพราะหนูก็ ว่ามันสวยทั้งสองสีนะดำแดงก็ดูสปอร์ตดีนะคะ พอดูด้านข้างก็ยิ่งเท่นะคะ ยิ่งเท่นะคะ jig เสียงรุ่นใหม่นี่ก็ แน่นดีนะคะ ไม่มีช่วงกึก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 นะคะ เหมือนพวก 2-3 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแกน spool เก็บงานมันเนี้ยบขึ้นเยอะมากนะคะ ตรง ตัวเรียงสายก็แน่นแน่นนะคะ ไม่มีช่วงแบบ ฟรีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องแบบเสียไวแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนงานเกรดรองนะคะ อันนี้ถือว่า คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปแน่นอนนะคะ อยู่กับเรายาวๆนะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้อีกคลิปนึงนะคะ กับสายหน้าดินนะคะ สายหน้าดินงานปลาบึกลงทะเลนะคะ อยากได้รอกเบส สักตัวแบบเท่ๆหล่อๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่ต้องแรงนะคะ แนะนำให้เก็บเจ้าตัวนี้นะคะ กับเจ้า Tamiya TA 6005 Pro นะคะ สี limited นะคะ มีแต่หมุนขวานะคะ จะดำแดงก็สปอร์ต จะดำทองก็โคตรหรูนะคะ หรูตั้งแต่กล่องแล้วนะคะ หรูตั้งแต่กล่องกล่องก็เหมือนนะคะ กล่องก็เหมือนนะ แต่ไม่ได้เหมือนแค่กล่อง เพราะว่าภายในก็ให้มาเหมือนเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube หทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 ไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดของดีราคาประหยัด อย่าลืมนะคะ สั่งเข้ามาด่วนๆนะคะ ใครสั่งเกิน 5 ตัวหนูขอค่าส่งอีเวนต์100 บาทนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโดนคนละ 5 ตัว 10 ตัวเนี่ยแป๊บๆก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าราคามันถูกกว่า เราซื้ออาบูต่อให้ซื้อมือสองอ่ะ ลูกค้าหนูโดนกันมา 4,600 4,700 นะคะ แล้วมีปัญหาตรงที่อาบูเนี่ยอ่ะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ มีปัญหาตรงที่ว่า พอรอกมันราคาสูงอ่ะอะไหล่เขาก็แพงนะคะ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันมีอะไหล่ของทามาย่าอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะจากที่ขายล็อตที่แล้วก็ยังไม่เจอปัญหานะคะ อันนี้ก็ เอาไว้อีกหนึ่งข้อคิดแล้วกันสำหรับบางคนที่แบบ เอ้ย ผมจะไปซื้อชิมาโน่TR ครับพี่ได้ยินมันนานแล้วโอ้แนะนำเลยนะคะว่าอย่านะคะ เพราะว่ามันเก่าแล้วจริง ๆนะคะ แต่จะลองดูก็ได้ไม่ว่าอะไรนะคะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ